ฮัลโหลค่ะค่ะเองค่ะอ๋อโอเคค่ะได้แล้วรายละเอียดยังไงคะเดี๋ยวขอจดไว้ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลค่ะฮัลโหล อ้าว แบตหมดแล้วค่ะอ๋อแต่ไม่เป็นไรค่ะหยีเพิ่งได้ที่ชาร์จแบตสำรองมาใหม่เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไงโอเคค่ะเดี๋ยวจะมา unbox ดูเจ้านี่เลยค่ะเจ้าที่ชาร์จแบตสำรอง VIVAN รุ่น VPB M10 ค่ะเขามาพร้อมกับความจุถึง 10,000 มิลลิแอมป์เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูค่ะว่ารูปทรงข้างในสวยงามไหม
ตัวเครื่องนะคะมีระบบป้องกันข้าวอย่าง ป้องกันขั้นตอนการชาร์จอัจฉริยะ คัดกรองกระแสไฟฟ้าที่เหมาะสมสำหรับอุปกรณ์ และสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ รูปทรงสวยงามมากค่ะ ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ วัตถุป้องกันการลื่น ป้องกันเหงื่อ เพื่อรองรับความสะดวกสบายในกิจกรรมการเคลื่อนที่ระหว่างวัน พุตคู่ Type C และ USB A ค่ะ เพื่อรองรับความสะดวกในการชาร์จ ไปยังอุปกรณ์ 2 เครื่องในเวลาเดียวกัน
สำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada และ JD Central ได้เลยค่ะ